ทุกคนพามาดูลูกนกค่ะ ลูกนก กำลังนั่งทำคลิปอยู่ทุกคนใต้ต้นมะม่วง แล้วเจ้าลูกนกเขาชวาเนี่ย ตกดังตุ๊บเลยทุกคนดีนะเจ้าดอกไม้มันไม่เห็นน่ะพี่นาเห็นออกเห็นก่อนเนาะก็รีบไปอุ้มมาทุกคนพออุ้มมาแล้วนั้นเนี่ยดูสิกระเพาะเขากำลังแบบว่าโห กระเพาะกระเพาะใหญ่มาก กำลังอิ่มสุดๆแสดงว่าแม่ป้อนข้าวแล้วเออ คงจะแย่งกันเบียดกันนะคะทุกคนตกตุบลงมาแล้วก็ต้นมะม่วงก็สูงมากเลยขนาดดินเนี่ยโดนโดนน้ำฝนแล้วนะมันก็ยังแข็งอะทุกคนก็คงจะจุกอะทุกคนเนี่ย เออเนี่ยคอก็เลยแบบเคล็ดอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยนั่งคอแบบนี้เลยแล้วพี่นาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเอาเข้ามาให้กินนงกินน้ำแล้ว ก็ใช้อ่า น้ำมันหลวงพ่อค่ะคือคือใช้แบบแบบคนเราเลยแบบสูตรโบราณเลยเนี่ย เอาน้ำมันหลวงพ่อที่วัดนะคะมาทาให้ทุกคนเนี่ยยังไม่หายเลยนะ เขาแต่ว่าดวงตาเขาแจ่มใสนะคะ ไม่ไม่อะไรแต่ว่านั่งนั่งไม่ได้นะกิ้งตลอดเลย โอ้ย ชีวิตพี่นาเนาะไม่รู้เป็นอะไรผูกพันอยู่กับ ไม่สัตว์เลี้ยงก็สัตว์ป่าทุกคนจะต้องมีอะไรมาให้พี่นาดูแลตลอดเลยเนี่ยดูดิ แล้วก็เอาขึ้นไปคืนแม่เขาไม่ได้ใช่ไหมพี่นาก็ต้องมานั่งป้อนข้าวเองอะไรเองนะ ก็อยากให้เขารอดนะนี่ดูสิดูแม่เขาป้อนมาสิดูทุกคนดู กระเพาะเป็นไง โอ้โหคงจุกอะทุกคนล่วงมาดังปุ๊กเลย เนี่ยป้อนเก่งมากเลยนะแม่เขาอะเขาชวาทุกคนใกล้จะบินแล้วล่ะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูดิดูดูดูอ่า เอาลูกอ่ะเดี๋ยวแข็งแรงเนาะรอดนะลูกนะเดี๋ยวยาย คือจะดูแลให้หนูแข็งแรงแล้วรอดก็จะปล่อยเข้าไปนะเนี่ยทุกคนดูสิ เดี๋ยวดูกระเพาะทุกคน โอ้โห เลี้ยงลูกดีมากเลยไม่น่าจะมีสักประมาณสองตัวทุกคน มันอยู่สูงไง เครียดอีกแล้ว สงสารนกก็เครียดอีกแล้ว สัตว์โลกเนาะย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะ คิดได้อย่างนั้นมันก็ ไม่ไม่ทุกข์เท่าไหร่แต่มันสงสารนะทุกคนเนี่ยดูดิ อืม ดู กระเพาะใหญ่มากเลยทุกคน เก็บมาให้พี่ๆน้องชมกันเนาะ รอดนะลูกนะถ้ารอดมายายจะตั้งหนูว่าเจ้าบุญรอดรู้เปล่า สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะพี่นาก็มาอัปเดตอาการน้องบุญรอดนะคะ พี่นาตั้งชื่อให้เขาให้เขาแล้วนะว่าบุญรอดเนาะแต่ว่าถ้าแข็งแรงดีแล้วนะคะพี่นาก็ จะปล่อยเขานะคะพี่นาไม่เลี้ยงไว้นะคะ เพราะว่าอยากให้เขาอยู่ในธรรมชาติมากกว่าค่ะทุกคนเนี่ยน้องอาการดีขึ้นจากเมื่อวานเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนดวงตาใสแจ๋วแล้วก็พี่นาป้อนข้าวให้เขากินตั้งแต่เช้าเลยค่ะกินข้าวได้เยอะมากค่ะกินจุด้วยนะคะน้องอ้วนค่ะตัวอ้วนมากเลยแม่เขาเลี้ยงดีเนาะทุกคนจากการที่เมื่อวานเนี่ยเขาทรงตัวไม่ได้เลยนะ ตะแคงทิ่มตลอดเลยนะแต่ว่าเช้านี้เขาอะสามารถเอ่อ นั่งโดยไม่ไม่กิ้งอ่ะทุกคนดูสิเห็นไหมเนี่ยเขาไม่กิ้งไม่หงายนะไหนไหนบุญรอดดูสิลูกไหนยายดูสิ อืมพี่ๆน้องๆเขาเป็นห่วงบุญรอดนะ บุญรอดหายไวๆนะลูกนะเนี่ยเขาจะบินแล้วค่ะทุกคน ความจริงอ่ะเขาอ่ะถ้าเขาไม่ตกลงมานะเขาคาดว่าเขาจะต้องบินได้แล้วทุกคน เขาคงหัดบินแล้วค่ะนี่ ตัวอ้วนค่ะอ้วน อ้วนสุขภาพดีมากเลยทุกคนพี่นายังสงสัยอยู่สองประเด็นนะว่าจะเป็น เขาชวาหรือว่าเขาไฟนะคะ เพราะว่า บนต้นมะม่วงข้างบ้านพี่นาเนี่ยจะมีเขาไฟคู่หนึ่งนะคะเขามาอาศัยอยู่เนาะ แต่ว่า แต่เขาชวาก็เยอะนะคะ อันนี้ตัวเขาจะออกแบบสีแดงๆนิดหนึ่งนะ เนาะไม่ว่าจะเป็นเขาชวาหรือเขาไฟก็แล้วแต่ในเมื่อน้องเอ่อน้องป่วยน้องต้องการความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยเหลือนะคะ อ่ามีคำโบราณบอกว่าเขาไฟเนี่ยจะไม่ให้เลี้ยงไว้ไม่ให้อะไรเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นคำเชื่อของคนโบราณเนาะแต่ว่าสำหรับพี่นาแล้วไม่ว่าน้องจะเป็นอะไรเนาะในเมื่อน้องแบบว่าเอ่อบาดเจ็บมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยเหลือเขาเนาะเดี๋ยวให้เขาแข็งแรงดีพี่นาก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะเพราะว่าบ้านพี่นามีสัตว์เลี้ยงเยอะแล้วนะคะและนกนกพวกนี้เป็นนกแบบในธรรมชาติมากกว่าเนาะเขาจะได้ไปแบบว่า ขยายพันธุ์เนาะ มีลูกมีหลานสืบไปค่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาดีขึ้นแล้วค่ะไหนลูกดูที่ดูที่ตา ตาไส้เลยทุกคนเห็นไหมนะ เออพี่นาก็เอามาให้พี่ๆน้องได้ดูกันเนาะ ว่าบุญรอดแข็งแรงแล้วนะ บุญรอดแข็งแรงแล้วจ้า กินอิ่มค่ะทุกคนเนี่ย ป้อนข้าวพี่นาเอาข้าวสุกให้เขากินนะข้าวสุกข้าวสวยนี่แหละ ปกติพี่นาจะมีอาหารนก ที่แบบว่าเป็นอ่า เป็นเหมือนกับซีรีแลกอะค่ะ เป็นเหลวๆเอามีไว้แต่วันนี้มันหมดค่ะทุกคนก็เลย ให้เขากินข้าวเพราะว่าเห็นเห็นพ่อแม่เขาโตๆมาเก็บข้าวกินเนาะ เขาก็กินดีๆค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีกล้วยบ้างอะไรบ้างให้กินเนาะ เอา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  นั่งลูกนั่งนั่งนั่งจ้ะทุกคนน่าขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เป็นห่วงเป็นใยน้องบุญรอดนะคะ มาอัปเดตให้ดูค่ะ น่ารักเนาะน่ารักมากเลยค่ะ